แพรวพราวแสงทองควงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชวนเซิ้งม่วนหลายโชว์ในกิ๊กดู๋ หมอลำซิ่งสาวพราวเสน่ห์อย่างแพรวพราวแสงทองควงคู่ชีวิตหมอลำเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒินางแท่นศิลปินต้นฉบับโชว์ผลงานเพลงชวนน้องไปเฮ็ดกันเซิ้งแซบจวดในรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านโชว์ไปเต้นไปมุ้งมิ้งกันอยู่2คนจนคณะกรรมการแซวไม่ยั้งพอเปิดตัวสาวๆผู้เข้าแข่งขันเงาเสียงของแพรวพราวแต่ละคนนั้นทั้งสวยเซ็กซี่ยั่วยวนทำเอาหนุ่มๆน้ำลายไหลกันเป็นแถบๆหนึ่งในนั้นมีแชมป์เก่ามาประลองน้ำเสียงอีกครั้งส่วนสาวๆผู้เข้าแข่งขันหน้าใหม่บอกเลยว่ากริปใครจะซิวแชมป์เงาเสียงแพรวพราวแสงทองต้องลุ้นแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เผยว่าแพรวพราวไม่ได้มาคนเดียวมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาด้วยตื่นเต้นดีใจมากพูดเลยว่าเข้มข้นสนุกสนานมากฮากระจายเหมือนเดิมค่ะน้องๆผู้เข้าประกวดแข่งขันเชือดเฉือนกันสุดพลังมีแชมป์เก่ามาป้องกันแชมป์ด้วยน้องจะป้องกันแชมป์ได้หรือถูกล้มแชมป์รับรองว่าม่วนหลายในรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรายการ on air วันศุกร์ที่6สิงหาคมนี้เวลา 20:45 นทางช่อง PPTV HD กด 36 ค่ะคอหมอลำสายฮาจวดจวดแซ่บๆแบบนี้อย่าลืมเกาะติดหน้าจอกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วยแล้วข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ